Hello everyone, welcome back to English online class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง whose whose ที่แปลว่าของใคร ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้จะไม่มีในแบบเรียนนะคะ คุณครูนำเนื้อหามาเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน Whose ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันคุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนฟังกันค่ะ Listen carefully, look and remember.
Whose is it? Whose is it? Whose is it? Whose puppy is it? It's mine. It's my puppy. It's yours. It's your puppy. It's his. It's his puppy. It's hers. It's her puppy. It's ours. It's our puppy. It's theirs. It's their puppy. Whose puppy is it? Whose puppy is it? Whose puppy is it? Is it yours? No, it isn't. Is it hers? No, it isn't. Is it his? Yes, it is. It's his puppy.
ค่ะ เรามาดูเนื้อหาพร้อมกันเลย Whose แปลว่าของใคร เป็นการบ่งบอกเจ้าของนั่นเอง การใช้ whose ตั้งเป็นประโยคคำถามมีสองโครงสร้าง โครงสร้างแรก whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วย is และตามด้วย this กับ that และก็อย่าลืมเครื่องหมาย question mark เพราะเป็นประโยคคำถามถูกไหม อ่านดูโครงสร้างที่สอง whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วย are ตามด้วย these กับ those เครื่องหมาย question mark ซึ่งสองประโยคนี้ไม่เหมือนกันตรง is กับ are ถูกไหมคะ แล้วก็ไม่เหมือนกันตรง this that กับ these those ฉะนั้นโครงสร้างแรก whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วย is is นี้จะใช้กับคำนามเอกพจน์ถูกไหมคุณครูเคยสอนไปแล้ว this กับ that ที่แปลว่านี่กับนั่น ก็เป็นการบ่งบอกสิ่งของที่มีสิ่งเดียว คู่กับคำนามเอกพจน์ ส่วนโครงสร้างที่สอง whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วย are are จะใช้กับคำนามพหูพจน์ และตามด้วย these กับ those these กับ those แปลว่าเหล่านี้กับเหล่านั้นถูกไหมคะ ซึ่งใช้คู่กับคำนามพหูพจน์อยู่แล้ว โครงสร้างที่หนึ่งจะใช้ตอนที่เป็นคำนามเอกพจน์ ส่วนโครงสร้างที่สองจะใช้ตอนที่คำนามเป็นพหูพจน์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคพร้อมกันนะคะ ตัวอย่างประโยคโครงสร้างแรกกันก่อน Whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วย is และตามด้วย this กับ that และก็เครื่องหมาย question mark Whose bag is that? Whose bag is that? นั่นคือกระเป๋าของใคร นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่าคำว่า bag ไม่ได้เติม s แสดงว่ากระเป๋าใบนี้มีใบเดียวถูกไหม และใช้ is ใช้คำว่า that อย่างที่ครูบอกว่า is ใช้คู่กับคำนามเอกพจน์ เราสามารถตอบได้ว่า It's Jenny's bag. มันคือกระเป๋าของเจนนี่ ฉะนั้นเจ้าของของกระเป๋าใบนี้ก็คือเจนนี่นั่นเอง เจนนี่ตามด้วย apostrophe s และตามด้วยคำนาม ประโยคต่อมา Whose pencil is this? Whose pencil is this? นี่คือดินสอของใคร Pencil เป็นคำนามเอกพจน์ ดินสอแท่งเดียวถูกไหม It's her pencil. It's her pencil. มันเป็นดินสอของหล่อนหรือของเธอ ประโยคต่อมา Whose computer is that? นั่นคือคอมพิวเตอร์ของใคร Computer มีเครื่องเดียวถูกไหมคะ เพราะไม่ได้เติม s เป็นคำนามเอกพจน์ใช้กับ is และใช้กับ that. It's his computer. มันเป็นคอมพิวเตอร์ของเขา ซึ่งเจ้าของในที่นี้ก็คือ his ถูกไหมคะ เป็น possessive adjective ที่คุณครูเคยสอนไปถูกไหม his ที่มาจาก possessive pronoun มาจากคำว่า he. Is his computer. ประโยคต่อมา Whose ruler is this? นี่คือไม้บรรทัดของใคร It's James' ruler. It's James' ruler. มันคือไม้บรรทัดของ James เจ้าของไม้บรรทัดก็คือ James นั่นเอง นักเรียนจะเห็นใช่ไหมประโยคคำถาม whose ตามด้วยคำนามเอกพจน์ ตามด้วย is และตามด้วย this ที่แปลว่านี่ นี่คือไม้บรรทัดของใคร It's James' ruler. มาดูตัวอย่างประโยคโครงสร้างที่สอง Whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วย are และตามด้วย these กับ those. Whose pens are these? Whose pens are these? เหล่านี้คือปากกาของใคร นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคำว่า pens เติม s ปากกาหลายด้ามไม่ได้มีด้ามเดียว are เราต้องใช้ are ถูกไหม แล้วก็ตามด้วย these these แปลว่าเหล่านี้ These are Tom's pens. These are Tom's pens. เหล่านี้คือปากกาของทอม ซึ่งมีหลายด้ามถูกไหม เพราะมีคำว่าเหล่านี้อยู่ แสดงว่ามีหลายด้าม ฉะนั้นสิ่งที่ครูบอกไป are กับ these จะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์เติม s นะคะ แล้วเวลาเราตอบเราสามารถยกคำว่า these ลงมาและตามด้วย are เป็น these are และตามด้วยเจ้าของก็คือ Tom's แล้วก็ตามด้วยคำนามพหูพจน์นั่นเอง ประโยคต่อมา Whose paper clips are those? Whose paper clips are those? เหล่านั้นคือที่หนีบกระดาษของใคร นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่า paper clips เติม s เป็นคำนามพหูพจน์ใช้ are ใช้ those และเราก็สามารถตอบได้ว่า Those are my paper clips. Those are my paper clips. เหล่านั้นคือที่หนีบกระดาษของฉัน ซึ่งมีหลายอันถูกไหมคะ ใช้คำว่า are แล้วใครเป็นเจ้าของเอ่ย my ถูกไหม my ที่แปลว่าของฉัน ฉันเป็นเจ้าของ เป็น possessive adjective อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ ฝึกฝึกตั้งประโยคคำถามโดยการใช้ whose ประโยคคำตอบก็คือ This is my hat. นี่คือหมวกของฉัน ถ้าถ้าเราอยากแต่งเป็นประโยคคำถาม เราจะแต่งว่าอย่างไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วย whose ถูกไหม เราใช้โครงสร้างแรกหรือโครงสร้างที่สอง โครงสร้างแรกเป็นคำนามเอกพจน์ โครงสร้างที่สองเป็นคำนามพหูพจน์ ฉะนั้นเราต้องใช้โครงสร้างแรกถูกไหมเราใช้คำว่า this is ฉะนั้นเราต้องขึ้นด้วย whose เป็น Whose hat is this? Whose hat is this? นี่คือหมวกของใคร Whose ตามด้วยคำนามเอกพจน์ ตามด้วย is และตามด้วย this นั่นเอง และนักเรียนอย่าลืมเครื่องหมาย question mark เอามาดูข้อที่สอง That is his mug. นั่นคือเหยือกน้ำของเขา เราสามารถแต่งเป็นเราสามารถแต่งเป็นประโยคคำถามได้ว่า Whose mug is that? Whose mug is that? นั่นคือเหยือกน้ำของใคร อ่ามาดูประโยคที่สามเป็น These are his paper clips. อ่านักเรียนจะเห็นใช่ไหมใช้คำว่า these are ฉะนั้นเป็นประโยคโครงสร้างที่สองเป็นคำนามพหูพจน์ถูกไหมคะ เติม s และใช้คำว่า these are ฉะนั้นเราก็สามารถแต่งประโยคได้ว่า Whose paper clips are these? Whose paper clips are these? Whose ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ paper clips แล้วก็ตามด้วย are ตามด้วย these หรือ those นั่นเอง อันนี้คือโครงสร้างที่สองนะคะ ฉะนั้นหลักการใช้แต่ละโครงสร้างก็อยู่ที่คำนามนั่นเอง ถ้าเป็นคำนามเอกพจน์เราก็ใช้โครงสร้างแรก ถ้าเป็นคำนามพหูพจน์ก็ใช้โครงสร้างที่สอง ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือ ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย whose มีสองโครงสร้างถูกไหม โครงสร้างแรกก็คือ whose ตามด้วยคำนามเอกพจน์ ตามด้วย is และตามด้วย this กับ that และก็เครื่องหมาย question mark ส่วนโครงสร้างที่สองเป็น whose ตามด้วยคำนามพหูพจน์ ตามด้วย are ตามด้วย these กับ those แล้วก็เครื่องหมาย question mark ซึ่งสองโครงสร้างนี้จะใช้ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าคำนามนั้น หรือสิ่งของที่เราจะแต่งประโยคขึ้นมานั้น เป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์นะคะ Whose ก็เป็นเรื่องที่คุณครูเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจการตั้งประโยคคำถามโดยการใช้ whose ได้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.